ว่ามันแบบ สาหัสนิดนึงเนาะ โอ้ my god ทุกคน แดงมาก ทุกคนดู แค่นิดเดียวเองอะแต่ส้มรู้สึกเลยว่ามันตึงตรงเนี้ย ส่วนของรอยที่มันขึ้นแดงๆอะก็คือเวลาเราลูดไปมันติดติดขัดขัดๆนะ มันก็จะแดงมากๆ แล้วส้มก็จะรู้สึกว่าส้มแบบแบบปวดด้วยบริเวณนั้น เขาเรียกว่าแดงเถือกนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนส้มจะชวนทุกคนมากัวซาค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มากัวซาที่บริเวณใบหน้านะคะ วันนี้เราจะมากัวซาที่ตัวกันค่ะ โดยเฉพาะบริเวณคอบ่าไหล่ค่ะบำบัดนะคะในส่วนของอาการออฟฟิศซินโดรมหรือคนที่ปวดคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ช่วงบริเวณคอเนี่ยชอบบวม อันนี้นะคะส้มต้องบอกก่อนว่าเทคนิคที่ส้มกำลังจะแชร์เนี่ยเป็นเทคนิคที่เกี่ยวกับในการดูแลตัวเองอย่างง่าย ทีเนี้ยมันเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เคยไปนวดแล้วไปบำบัดแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่ดีขึ้น แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ลองวิธีการกัวซานะคะส้มแนะนำว่าให้ลองนะ เพราะว่าการกัวซาเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ขับพิษออกทางผิวให้กับเรานะคะ บางทีนะคะกล้ามเนื้อเราตึงแล้วเรานวดไม่ได้ หรือบางคนนวดแล้วรู้สึกไม่ดีขึ้น ลองกัวซาดูนะคะ อาจจะไปที่ร้านนะคะ ให้คนที่เขาเชี่ยวชาญดูแลก็ได้ หรือทำเองก็ได้ตามคลิปนี้เดี๋ยวส้มจะมาแชร์เทคนิคให้นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยกัวซาที่ลำตัวนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะ นั่นก็คือหลังจากกัวซาแล้วนะคะ มันจะมีผื่นซาขึ้นมานะคะ จะเป็นผื่นแดงๆค่ะ เป็นซาเล็กๆๆนะคะ ขึ้นบริเวณแนวที่เราขูดนะคะ ทีนี้ผื่นซานี้บอกอะไรนะ บอกในเรื่องการไหลเวียนเลือด อวัยวะและกล้ามเนื้อตรงนั้นนะคะทำงานเป็นอย่างไรนะคะ บางคนเนี่ยผื่นซาขึ้นแดงนะคะ แดงเป็นสีแดงชมพูธรรมดา อันนี้จะเป็นปกติค่ะ ถ้าเป็นผื่นแดงที่มีสีเข้มมากๆ จนไปถึงค่อนข้างม่วงนะคะ อันนั้นจะต้องระวังนะคะ อวัยวะส่วนนั้นอาจจะทำงานหนักมากๆ หรือมีปัญหาหรือโรคเกี่ยวกับบริเวณนั้นนะคะ ส่วนผื่นซาที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลาที่เรากัวซาเนี่ยส่วนมากจะหายไปใน สามถึงห้า วันนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆหายไปเองนะคะ ระยะเวลาที่เหมาะสมก็คือ หนึ่ง อาทิตย์ต่อ หนึ่ง ครั้งนะคะในการทำนะคะ และที่สำคัญวิธีจุดสังเกตเลยในขณะที่เรากัวซานะคะ ถ้าวันนี้เราอาจจะถ่ายรูปไว้ก็ได้ที่เรากัวซาผื่นมันแดงประมาณนี้ ครั้งต่อไปผื่นแดงอะค่ะมันจะค่อยๆลดลงลดระดับความแดงลง นั่นแปลว่าเราได้แบบช่วยร่างกายของเราขับพิษออกไปเยอะและแล้วก็ในส่วนตรงนั้นอะอวัยวะแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะเรารู้แล้วว่าศาสตร์นี้มันดียังไง เดี๋ยววันนี้เราไปทำพร้อมๆกันค่ะขออนุญาตนะคะ อันนี้ส้มจะสาธิตวิธีการกัวซาบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังคอบ่าไหล่ด้านหลังก็เลยจะต้องใส่ชุดเซฟประมาณนี้นะทุกคน เเดี๋ยวจะใครจะบอกว่า เอ้ยดูโป๊อะไรอย่างเงี้ย ก็นิดนึงนะคะมันก็ช่วยจะได้เห็นกันชัดๆเราเป็นเน้นการกัวซาตัวเองอย่างแรกเลยนะคะเราใช้น้ำมันค่ะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะรุมน้ำมันอะไรก็ได้ body oil ก็ได้นะคะบริเวณนี้นะคะบริเวณนี้นะคะทาตรงที่เราจะกัวซาวันนี้ที่เราจะกัวซากันจะมีบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังตรงแบบตรงไหล่ตรงคอตรงนี้นะคะก่อนวันนี้ของส้มก็จะส้มจะใช้ตัวนี้นะคะเขาเป็นสแตนเลสนะคะนี่ เคลือบทองเหลืองนะคะหลายคนอาจจะเคยเห็นส้มใช้พวกเขาสัตว์ใช่ไหมคะตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็นสแตนเลสซึ่งมีน้ำหนักนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับการกัวซาทั้งใบหน้าและลำคอมันจะ save น้ำหนักมือเราคือเวลาเราขูดอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้น้ำหนักมือเยอะไม่เมื่อยนะคะแล้วก็ทนทานนะคะส้มก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เนาะอ่ะอันนี้ใส่ใช้น้ำมันนะคะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้ชุ่มเลยนะคะ ตัวน้ำมันตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าตัวประสานนะคะหมายถึงว่ามันจะประสานตัวกัวซาของเรากับผิวเราคืออยู่ระหว่างกลางไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยให้ผิวของเราถูกสีสีมากเกินไปนะคะใส่ไปเลยนะคะทุกคนให้มันเนี่ยแวววับแบบนี้เลยนะคะ เราจะเริ่มจากบริเวณด้านหน้าแบบนี้นะคะจับแผ่นกัวซาแผ่นกัวซาถ้าใครไม่มีแบบนี้สามารถใช้เป็นช้อนก็ได้สแตนเลสเซรามิกได้หมดนะคะแล้วก็เป็นแผ่นกัวซาหินก็ใช้ได้เป็นพวกเขาสัตว์เป็นไม้ใช้ได้หมดตรงนี้คือกึ่งกลางของเรานะคะตรงนี้คือกึ่งกลางของเราเราจะกัวซาไปบริเวณนี้ค่ะ ด้านข้างแนวนี้นะด้านข้างนะคะไปด้านข้างแบบนี้แนวนี้นะคะ ใครที่หายใจไม่ค่อยคล่องนะคะลองกัวซาบริเวณนี้ดูคุณจะรู้สึกว่าคุณหายใจได้ดีขึ้นนะแล้วก็ผู้หญิงนะช่วยในเรื่องของการเดนน้ำเหลืองบริเวณนี้ลงไปที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณนี้ได้ด้วยนะคะอ่ะเราก็ลากไปเลยกดน้ำหนักสักนิดหนึ่งนะคะกดน้ำหนักสักนิดหนึ่ง โอ้โห ทุกคน ยี่สิบครั้งค่ะ นี่คือกึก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 แบบมันแน่นมากนะคะเพราะว่าส้มไม่เคยได้ทำเลยนะช่วงหลังๆ โอ้โหทุกคนมันแดงเลยอะ นี่คือแบบให้ทุกคนดูใกล้ๆค่ะ อันนี้คือน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกดเยอะเลยอะต่อมาเราขยับขึ้นมาตรงนี้ตรงไหปลาร้าแล้วก็ลากไป ทุกคนสุดๆเลย ใครใจไม่แข็งก็ <laughs> ใครใจไม่แข็งกลัวเจ็บก็อาจจะไม่เหมาะนะ แต่บอกเลยว่าหายใจโล่งมาก ข้อเสียของมันนะคะก็คือเดี๋ยวขอเปลี่ยนมือข้อเสียของมันก็คืออะไรรู้ไหมทุกคนพอเราทำเองถ้าเราเจ็บเราก็จะหยุด แต่จริงๆอะถ้ามันไม่ได้เจ็บมากนะคะเราก็ไอ้นี่ไปอะ ทุกคนดู นี่แค่แบบส้มไม่แทบจะไม่ได้ลงน้ำหนักเลยนะก็เหมือนเดิม คือเถือกเลย <laughs> เขาเรียกว่าแดงเถือกนะ ลองดูนะคะทุกคนถ้าใครรู้สึกว่ามันหายใจไม่ค่อยสะดวกแบบหายใจแน่นๆตรงเนี้ยลองกัวซาดูนะคะดีขึ้นจริงๆ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะยี่สิบครั้งนะคะ ตรงไหปลาร้าทุกคนดูสิคะ ดูทุกคนเห็นความแดงส้มแทบจะไม่ได้ลงน้ำหนักคือขูดไปเบาๆแบบนี้เลยแสดงว่ามันแบบ สาหัสนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ค่อยดูดูแลเลยค่ะแล้วช่วงหลังๆอ่ะส้มชอบคันบริเวณเนี้ยเออล้างพิษซะหน่อย แดงเถือกเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำนานเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือข้างคอบริเวณนี้นะคะตรงลงมา อ่ะก็คือขูดลงมาแบบนี้นะคะจับแผ่นกัวซาแบบนี้แล้วลูดตรงลงมาหรือหรือวางแบบนี้ก็ได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ลูดลงมาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะช่วยต่อมน้ำเหลืองแล้วก็คลายมัดกล้ามเนื้อบริเวณนี้ได้นะคะ โอ้ แผ่นอันนี้คือดีจริงๆเลย มันง่ายค่ะ มันทำง่าย ตรงไหนถ้ามันเหมือนกับ ฝืดๆติดๆก็คึงๆแบบนี้แล้วก็ลูดลงมานะคะ โอ้โหทุกคนดูโอ้ my god ทุกคน แดงมากทุกคนดู แค่นิดเดียวเองอะแต่ส้มรู้สึกเลยว่ามันตึงตรงเนี้ยแล้วมาดูดิก็คือแดงเวอร์จริงๆค่ะ อ่ะทีนี้นะคะขยับไปตรงนี้นะคะตรงนี้คือฐานคอของเราทุกคนเห็นไหมบริเวณนี้นะคะแล้วก็ไล่ลูดลงมาบริเวณนี้ตรงๆไป เห็นไหมอะ อ่ะ แล้วก็ลูดตรงลงมาอย่างนี้เลยก็เนี่ยค่ะทำง่ายๆถนัดมือ โอ้โห แดงไหมอะ แดงไหมคะไม่เหลือ อ่ะนี่ก็จะเป็นแบบ หูแบบ หูดูตรงนี้ค่ะทุกคนมันแดงมาก เราก็จะลูดมาแนวตรงๆออกไปตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะเราก็ลูดอย่างนี้ไปอย่างนี้ก็ได้หรือจะใช้มือนี้จับแล้วก็ลูดออกไปนะคะลูดออกไปตรงๆนะคะ ยี่สิบครั้งเหมือนเดิมหรือเรารู้สึกว่าจะเพิ่มเป็นสามสิบครั้งก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์เวลาที่เราลูดไปอะค่ะมันจะมีลักษณะคล้ายแบบติดๆอะเหมือนเป็นพังผืดแล้วก็เขี่ยๆอย่างนี้ก็ได้ แต่เอาจริงนะบางทีบางคนเจ็บก็เลิกทำแล้วก็พยายามทำเบาๆก่อนนะคะไม่ต้องหักโหมเนาะเออ รู้เลยว่าร่างกายต้องการกัวซาและการนวด <laughs> โอเคแดงไหมคะ แดงนะท้องว่า โอ้ my god ทุกคนดูนี่รู้เลยนี่คือตรงนี้คือส่วนที่ส้มปวดจริงๆนะคือมันเหมือนมันปวดอะมันแน่นมันตึงอะเออ สุดท้ายนะคะก็คือบริเวณตรงกลางอันนี้ขูดเบาๆลาก อันนี้นะคะก็คือร่องรอยนะคะที่แดงๆทุกคนเห็นไหมมันก็จะแดงประมาณนี้นะคะนี้นะคะ ในส่วนของรอยที่มันขึ้นแดงๆอ่ะก็คือเวลาเราลูดไปมันติดติดขัดขัดๆนะมันก็จะแดงมากๆแล้วส้มก็จะรู้สึกว่าส้มแบบแบบปวดด้วยบริเวณนั้น เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการกัวซาเพื่อดูแลตัวเองนะ หลายๆคนยังไม่เคยทำก็ลองทำดูได้นะคะ ส้มแนะนำว่าค่อยๆทำไม่ต้องลงน้ำหนักมือเยอะเท่าไหร่นะคะ เมื่อสักครู่นี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าส้มมาใช้ตัวแผ่นสแตนเลสสีทองนะคะ เราขูดใช่ไหมคะ คือจริงๆสแตนเลสมันมีน้ำหนักส้มเลยไม่ได้ลงน้ำหนักเยอะมาก มันก็รู้สึกว่าเออมันถึงกล้ามเนื้อของเราจริงๆนะคะ ก็ในส่วนที่มันเป็นแดงๆอะค่ะทุกคน ส้มก็รู้สึกว่าส้มปวดตรงนั้น แล้วหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยเราจะรู้สึก ร้อนเผาๆนะคะแล้วก็โล่งๆผ่อนคลายนะคะช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทำส้มแนะนำก่อนนอนนะคือก่อนอาบน้ำก็ได้ค่ะก็ทำกัวซาไปเลยแบบนี้นะคะก็หลังจากที่ทำกัวซาแล้วทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเพื่อให้ผิวหนังเนี่ยขับพิษออกมาก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำหลังจากนั้นแนะนำให้ดื่มน้ำแก้วใหญ่ๆเลยนะคะเป็นการ complete นะคะช่วยให้ร่างกายได้เคลียร์ของเสียออกไปอีกทางหนึ่งนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็หลายๆคนจะชอบกันนะคะทำกันดูนะคะอย่าลืมนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้เป็นกำลังใจให้ส้มได้นะคะวันนี้ส้มลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ